ของ
ขอยืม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 หัวใจใส่หน่อยสิ
ครับผม
นี่ไงได้แล้ว
แล้วบอยเขาออกไปแล้วนะครับ
แล้วน้ำไม่คืนด้วย
เป็นไงเอวามึงดูสิเฮ้ยมีตัวเฮียอะไรอยู่บนหัวกูเนี่ยกระเจียวปลอมเอวามึงเอามานี้กูจะถอดออกบนหัวกูอะ
โอเค
ยังไงไอ้ยังไงไอ้ยังไงใครครับเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครวะ
ใครยืนจกกลับให้
ถ้าไม่ตอบหนูต่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวย คุณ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 
ครับครับครับ
คุณไปกระทืบเขาทำไมครับเนี่ย
อ๋อมันมันด่าผมว่าเป็นสลิมอ่ะ
คุณไม่ได้เป็นสลิมงั้นเหรอ
อ๋อแค่ชอบสีสลิมแค่นั้นเลยครับ
เมื่อกี้คุณใช้ค้อนเหรอขอดูค้อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โหอันเท่านี้
อยู่ในเสื้ออ้าวไม่เล่นต่อด้วย
จะให้เล่นอะไรอ่ะ
เอาก็อยู่ในเสื้ออันเท่านี้มองไม่เห็น
โทษทีครับ <laughs> กูขอโทษ
แล้วแล้วพี่ชายเสื้ออะไรอ่ะ
แมคโดนัลด์ครับ
ฮะ
แบเสื้อสาวไป
อันนี้ ไหน
บอสเขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูเสียบใครไปก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเลยกูงงงง มึงมีอะไรบ้างอยู่ในตัวมึงเก็บตู้ไปหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในตัวหมดเลย
โนอยู่ที่ตัวด้วงด้วยดิลงศพบอสอ่ะ
เฮ้ยลูกไฟไม่เอาเออส่งมาส่งมาเดี๋ยวกูส่งคืนมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ที่นี่มึงก็ดูแบบไอ้นี่นี่นะมึงก็ดูเป็นผู้หญิงนะ
เอ้าเป็นผู้หญิง หมอบอสก็บอสเลขอะไรอย่างมันมีสองเลข
พี่เอวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลข
เสียงหมดเล่มเลย
เก้าแปดสี่
ใช่เอง
เก้าแปดสี่
มาทำอะไรกันเนี่ยมาสองคนเลยเนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ย
ส่งของ
บอกนะนะมาเอาแฟชั่น
ถูกถูก
เอามุ้งมิ้งไหมเอามุ้งมิ้งมาหมดเลยกัน
ไหนไหนเอามาดูเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูไม่เอาอันไหนเดี๋ยวกูส่งคืน
เก้าแปดสี่
กูคาบหมดไอสัตว์นี่เอาให้เซิร์ฟแม่งแหลก
เอาให้หมด
เอาไอ้เหี้ยแล้วกระเป๋าวันนั้นน่ะที่กูบอกอ่ะ
นะมีชาวเดอร์ด้วยนะ
หมีได้ไงให้ไปแล้ว
ชาวเหี้ยชาวเดอร์เท่าไหร่อ่ะ ชาวเดอร์เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อยู่ ได้ละสี่แต่ว่าโลงศพบอสได้อยู่กับไอ้ด้วงนะ
สองอันนี้ด้วยนะสองอันนี้ดุกดิกด้วยนะนี่หัวมันดุกดิกสองอันนี้นี่ตรงไหน
รับแถดเทรดแถดที่อะไรเทรดแฟชั่นไป
อ่ะ หมดแล้วอ่ะลองใส่ดู
อ่านะอยากได้แฟชั่นนะนะมีเงินเยอะนะต้องเอาตังค์มาไว้ที่เลมแล้วเดี๋ยวเลมจะซื้อให้ทุกรอบ
กูรู้สึกแปลกๆกับคำนี้เทศกาลผีน้อยคืออย่างอะ เทศกาลผีน้อยคืออะไรโบ
อ่ามันแค่อยู่บนหัวไอ้แมวมันจะบังมันอะไรแค่นิดเดียวเองมันอยู่บนหัว
อ๋อแต่แมวตัวนี้คือแรเลยใช่ป่ะแพงเลยใช่ป่ะ
ไม่รู้นะ
แล้วกระเป๋ามุ้งมิ้งคือเฮียอะไรเนี่ยมึงซื้อเฮียอะไรมาเนี่ย
อันนั้นมันเลี้ยงหมูซื้อมาซื้อมาได้ก็เลยซื้อมาเห็นมันน่ารักดี
โอเคงั้นเดี๋ยวมึงจะเอาบอกแล้วกัน
ได้หนูค่อยได้เข้ามาแล้วหนูติดฟาร์มที่นู่นไง
โอเค ได้เลยเฮ้ยเลมกระเป๋าชาวเดอร์เท่าไหร่
ไม่รู้เลยนะเล่มแรกมาแลกได้อยู่นะมันห้าสิบใช้ห้าสิบใบอะนะตอนนี้น่าจะยังแลกได้อยู่นะที่เวทีอะ
เฮ้ย
อ๋อ
ที่ยังมีแฟชั่นให้แลกอยู่นะถ้านะมีบัตร
ขอไอชินเนมอนอะไอกระเป๋าชินเนมอนอันเดียวปิดหลังก่อนมันมันโป๊
ไม่เห็นโป๊เลย มึงเรียกอะไรอ่ะ
โอ้นี่เห็น หนูเลขเอ่อเก้าแปดแปด
อ่ะแล้ววันนี้เขาตีกันปะเนี่ย
ไม่ตีวันนี้พัก
ยังอ่ะโอเค
ก็เลยมาเที่ยว
โอ้โหเร็วดิดูเร็วเร็วดิ เต็ม stream เลยนะ
เจ้าแม่แฟชั่นอะ เล็มหัวใจรอบหัวเท่าไหร่อ่ะ
สองล้านนะ
เอวาไปรับ
สองสามล้าน
ไปรับเทรดเงินมาหน่อย
ได้
เอ้ยหัวใจมันแลกไม่ได้แล้วนะมันแลแล้ว
ขอซื้อต่อ
ฮะไม่ได้มีอันเดียว
เอาไปสิบล้าน
มันน้อยมากในเมืองเรามีน่าจะไม่ถึง
ยี่สิบล้าน
เอา แต่เอายี่สิบล้านพูดจริง
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยพวกไหน
น่าสนใจอยู่นะ
นี่พวกไหนเนี่ย
อ๋อคนเนี้ยเหรอลองถามเขาด้วยดิว่าเขาเป็นอะไร ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกมั้งว่าเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นตำรวจ
ฮะตำรวจแต่อ๋อชุดตำรวจเหรอ
ผมไม่ได้เป็นตำรวจ
ใช่เขาเป็นเขาเป็นตำรวจ
เดี๋ยวนะ
ที่ มึงจะ
อะไรจะพูดอะไรก็พูด
มันมีมึงอยากกระติบข้างหูดิ ไม่เอาหมกพวกไอ้เหี้ยแล้วพวกอะไรมึง
มีที่ไหนเลย มันไม่ใช่อ่ะ
มึงเอามึงเอาเอานี่คืนไปอ่ะ
ไม่เก้าแปดแปดไม่ปากคาบดาบมีแมวมีแมวผีแต่ข้างหลัง
นี่ไงเราได้แล้วเนี่ยที่ ที่ผมออกตำรวจมาเพราะผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนแค่นั้นแหละ
หนูขอโทษที่ลงศพอยู่กับไอ้ด้วยนี่ไม่เอากระเป๋าหมีอันนี้เอาไว้ที่ตัวหมาเอาไว้ที่ตัวพี่เลย เนี่ย
กระเป๋าหมีอะไรอ่ะ
อยากได้ไม่ใช่หรอ
วันนี้มีงานอะไรให้ทำไหมครับ
กระเป๋าหมาไหน
เก้าแปดสี่เนี่ย
ไม่กล้าพูดอ่ะ
กระเป๋าหมาเนี่ยเราใส่
ไม่กล้าพูดอ่ะ
ที่พี่อยากได้อ่ะไปหามาให้เนี่ย ใส่ยัง
เฮ้ยเออว่ะเฟี้ยวเอาไอ้เหี้ยแล้วกันไอ้ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ มึงเอากระเป๋าฟุ้งฟิ้งไปเหอะไอ้เหี้ยมันเหมาะกับหน้ากูมากเลยอีเวน ไอ้สารยำสบัมเบ แล้วสติ๊ดมึงเอาไปมึงเอาไป
เอาไป
กูให้แม่งซื้อแต่ละอย่างซื้อแต่ส้นตีนส้นตีนมาไอ้ควายเอ้ย นี่นี่นี่ไอโบ เล็มเล็มขอขอขอดูแฟชั่นหน่อย ไอเอา
ต้องไปดูที่ตู้
ไม่ไม่ที่เล็มใส่ตะเกีย นี่เอาเอาชาวเดอร์
อันนี้อันใหม่อันนี้รุ่นใหม่
สั่งชาวเดอร์เพิ่มแล้วก็หัวใจ
ก็มีอันนี้ เห็นปะอันนี้เพนกวิน
เอ้ย
เพนกวินไม่เอาเพนกวินไม่เอามันตาแป๋วไป
เพนกวินเกาะหลังแล้วก็มีเต้านก
เฮ้ยเอานกเอานก
เฮ้ย
เนี่ยมึงถ่ายไว้เลยมึงถ่ายไอ้เหี้ยนกตัวนี้เอานกตัวนี้เอา มึงถ่ายไว้เลยเอาเอาชาวเดอร์เอานกตัวนี้แล้วก็หัวใจรอบหัว กูจะเอาไปล่อหญิง
แล้วก็มี หัวใจครับแล้วก็มีอันนี้ลูก้าสองตัวแล้วถั่วมันจะเอียงเอียงด้วยดูดิ
เออเอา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 หมดเซตนี้เลยหมดเซตนี้เลยมึงถ่ายไว้เลย
หัวมันจะดุกดิกอะเห็นไหมหัวมันจะดุกดิก
ตัดคอเล็มๆไปโพส
ได้
อ้าว
อันนี้
สวัสดีสิบดวงสวัสดีครับนุ่น
ไม่ค่ะไม่ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครเนี่ย
อาฮิรุครับอาฮิรุสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาฮิรุยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ค่ะหนูอยู่กับพี่เลมเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ นี่นี่ถ่ายไว้เลยเอวาแล้วก็อย่าลืมกระเป๋าชาวเดอร์นะ
นี่ใคร
มันประมาณทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เต็ม
ไอเออคือไอ้พวกเนี้ยมันใช้ประมาณห้าสิบใบอะนะบัตรแฟร์บัตรแฟร์ตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เจ็ดพันห้าป่ะหรือหรือหกพันหรือห้าพันบัตรแฟร์
หกพันกว่าแล้วค่ะถูกแล้ว
เอวามึงไปรับ
แฟร์หกพัน
มึงไปรับบัตรแฟร์มาหมื่นใบ
สิบใบยกเว้นยกเว้นหัวใจนะหัวใจแรกไม่ได้แล้วต้องรับซื้ออย่างเดียวซึ่งคนไม่น่าจะขายกันเลย
ขายร้านไม่ขาย
ยากมาก
งั้นมึงไปซื้อมึงไปซื้อเอางี้มึงไปแลกบัตรแฟร์มาสักเอามาสักพันใบ แลกเงินมา แล้วก็แลกบัตรแฟร์ซื้อบัตรแฟร์มาพันใบแล้วก็หัวซื้อหัวใจไปด้วยเอาเอาง่ายเอาให้ครบ
ได้แค่เซตนี้นะเซตนี้นะมันไม่ถึงพันใบหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรครับเก็บเก็บไว้เก็บไว้แลกเซตอื่นไง
เขียวอีกประมาณห้าหกเดือน
ต้องต้องใช้พันใบเลยใช่ไหมเอาประมาณพันใบอะบอส
เอาเอาห้าร้อยก็ได้อะห้าร้อยห้าร้อยเผื่อ แล้วมึงก็ไปแลกเงินมา คือเอาง่ายๆนะทุกอย่างที่เรมมีกูก็ต้องมีเหมือนกัน
โห
อะไรนะทุกอย่างที่เรมมีนะต้องมีเหมือนกันเนาะ
ยากเลยนะหัวใจนี่ไม่มี
ต้องส่งข้อความส่งจดหมายรับไปหา กรมคลังอะไรกรมคลังหนูจะโอเค
ไม่เป็นไร กรมคลังไม่เป็นไรกูอมเงินมาแล้ว
ได้บอสดิวต้องโทรหามูมูหรือเปล่าหรือใครอ่ะ
เป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยไอหมา
กระเป๋าอะไรคะ
หมาหน้าโง่เนี่ย
โย่ what's up bro
เองเรียกอะไร
นี่
เองเอาหมาไอ้นี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน
เนื้อไว้กิน
บอยนั่งอยู่
เนื้อไว้กิน
ไม่ไม่
ครับ
บอยนั่งอยู่นู่นอ่ะ
ไอของ
ขอยืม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 หัวใจใส่หน่อยสิ
ครับผม ตะบอยเขาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กระเป๋าอะไรนะ
เก้าแปดสี่เก้าแปดสี่
อ๋อขอบคุณ
นี่ไงได้แล้ว
ตะบอยเขาออกไปแล้วนะครับ
น้ำไม่คืนด้วย
ไหนวะอันไหน
ใช่
เลขอะไรอะเลม
เลขสี่เก้าสี่นะ
อ้าวเฮ้ยกูเคยกินให้ใครวะ
เอ้ยเขาให้หนูเดี๋ยวหนูให้
สี่เก้าสี่สี่เก้าสี่
เป็นไงเอวามึงดูสิเฮ้ยมีตัวเหี้ยอะไรอยู่บนหัวกูเนี่ยกระเจียวปลอมเอวามึงเอามานี้กูจะถอดออกบนหัวกูอะ กระเจียวกระเจียวโดนรัด
ใจเย็น
กระเจียวโดนรัดซื้อ
วิผู้ชายมาบอส
อะไรนะ อะไรเลิกโรคจิตเถอะกูขอร้อง มึงหัดทำตัวให้มันดีๆเหมือนกูซะบ้างไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูคุยกันยังไงหนูต้องคุยผ่านพี่ไฮไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเข้ามาหาของให้
นั่นแหละ งบประมาณใช้ประมาณห้าล้านนั่นจะอยู่มั้ง
พ่อเหรออ่ะไอรู้ตั๋วพันตั๋วแฟชั่นพันใบนี่พอเหรอห้าล้าน
ดีนามิครับ
ห้าร้อยใบไม่ใช่เหรอคะ
ห้าร้อยใบห้าร้อยใบ
อ๋อแค่ร้อยโอเคห้าร้อยใบพอไหม
มึงไปจัดการให้กูมีด้วยเอวาฝากด้วย
ได้
แดดจ๋าเล็มมาแล้วอย่างนี้หรือเปล่า เราหาแดดเลย
นั่ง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 ตรงนี้เลยเหรอคะเนี่ย
สิงร่าง ฝากเอาไว้ในกายเธอให้เธอรับเอ็ดโอน
ไออุ่น
โอ้โหดีนะแก
โอ้อุ๊ยหัวชมพู
ก็ลำบาก
เนี่ยบอกว่าไปตกกุ้งด้วยกันไหมหารครึ่ง คนละห้าร้อยตัว ก็เนี่ยก็สองพันที่รับมาไงแต่เขาเอาเพิ่มได้เขาบอกว่าเขารับอาทิตย์ละสองพันก็ที่บอกไง สองพันตัว แต่ฉันน่ะได้แล้วพันหนึ่ง เป็นถ้างั้นก็เป็นสามพัน
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
โอเค เออเกือบเกือบวางแล้วเกือบวางแล้ว
ยังไงยังไงไอ้ยังไงไอ้ยังไงใครครับเนี่ย
ใครเนี่ย
ใครวะ
ใครยืนดอกกุหลาบให้
ถ้าไม่ตอบหนูต่อยนะ ใครอ่ะ
ใครไม่รู้ไปยืนดอก
ไม่ตอบหนูต่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวย สวัสดีครับ
ต่อยนะใคร
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ตอบต่อยนะ
ชื่อละลินครับ
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับกำลังสนทนาอยู่ครับอย่าเพิ่งต่อยครับความรุนแรงสูงเหลือเกิน
เสียงเท่มากครับพี่ชาย
เปล่าความรุนแรงสูงไอ้โหพี่ผาโซตลอด
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อละลินครับ
ไม่ใช่
คนอะไรชื่อล้อเลียน
ละลินมาล้อเลียนอะไรล่ะ
ขอดาวสิบดวงครับเบน
ชื่อหนู
ละลินใช่ไหม
อือหือ
ละลินรอรอลิงอ่ะรอลิงอ่ะรู้จักบอ
ละลิน
ใช่ใช่
โอ้โหชื่อเหมือนผมเลย
ด้วย
ละเลง
ไปพี่แยกย้ายจบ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 
อันนี้เออไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมีแฟนนะครับเนี่ย
เยอะแยะเต็มกระดาษเลยอ่ะ
ไหนล่ะ คนนึง
อุ้ย
เอ้ย
ใช่เหรอคะ
ถิ่นตั้มชงชง
เขาตีกันอยู่นะนะเขาตีกันอยู่นะ
นามสกุลอะไรนะ
เขาบอกนามสกุลสลิมอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
คุณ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 
ครับครับครับ
คุณไปกระทืบเขาทำไมครับเนี่ย
อ๋อมันมันด่าผมว่าเป็นสลิมอ่ะ
คุณไม่ได้เป็นสลิมงั้นเหรอ
อ๋อแค่ชอบสีสลิมแค่นั้นเลยครับ
โอ้รุนแรงนะนี่เพื่อนคุณหรือเปล่านะ
อ่าน้องครับ
น้องคุณนี่คุณกระทืบน้องงั้นเหรอ
ใช่ใช่
คุณมีแฟนนะครับเนี่ย
มันต้องเลี้ยงได้คำแข็งยังครับ
มีหน้าล่ะชอบความรุนแรงถึงไม่มีแฟน
อ๋อไม่เป็นไรครับผมพอดีว่าน้องมันต้องเลี้ยงด้วยลำแข้งมันเลี้ยงดีๆ
คุณใช้ค้อนเหรอขอดูค้อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โหอันเท่านี้
อยู่ในเสื้ออ้าวไม่เล่นต่อด้วย
อยู่ในกางเกงต่างหาก
เอา
จะให้เล่นอะไรอ่ะ
เอาก็อยู่ในเสื้ออันเทนี่มองไม่เห็น
โทษทีครับ กูขอโทษ
แล้วแล้วพี่ชายเสื้ออะไรอ่ะ
แม็กโดนัลครับ
ฮะชื่อแม็กโดนัล
ครับ
จริงเหรอ
เอาโกหกได้อะไรอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคแม็กแม็กโดนัลก็แม็กโดนัลแล้วแล้วตรงนู้นเขาทำอะไรกันนะพี่ชาย
นั่งไง
โอเค
แล้วคุณทำอะไร
รอทำธุรกิจตกกุ้งครับ
ตกกุ้งรวยไหม
ใช่เจ้าของบ่อกุ้ง
คุณรวยไหม
ไม่ได้รวยครับ
แล้วใครรวยอ่ะ
เพิ่งเปิดอ่า
ผมถามว่าใครรวยโทษทีครับเป็นไบโพล่า
เออโอเคครับ
ผมอยากทำงานมากเลยครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมีแรงจะทำอ่ะ
อ้าวพี่ใจก็ต้องไปออกกำลังกายจะได้มีแรง
คุณทำงานให้ผมได้ไหม
จ้างเท่าไหร่อะครับ
ไม่มีตังค์จ้างนะครับคือผมง่ายๆเลยครับผมเป็นแมงดา
โอ้โหทุกวันนี้ยังไม่มีเงินจะแดกเองเลยครับ
ว้าแย่จังโชคดีนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ถอดวิกนะ
เคเลยพี่
แล้ว
เออเออไอไทยอีกคนนึง